สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนพี่น้องทุกคนนะคะวันนี้สาวนุชจะพาทุกคนมาตำตำแตงหมูยอจ้ะสาวนุชก็จะใส่หมูยอแล้วก็ใส่แครอทด้วยนะคะ อันนี้กับพริกใส่ซ้ำนีนะคะเดี๋ยวเผ็ดแห้งเดี๋ยวสอทองนะจ๊ะไปจะเป็นตำกับสาวนุชด้วยนะจ้าทุกคนค่ะใส่พริกไปสี่เม็ดนะจ๊ะทุกคนใส่กระเทียมเลยนะคะสาวนุชจำก็ค่อยมักตอนแบบง่ายๆนะจ๊ะสาวนุชมักแบบชิ้นน้อยๆเคี้ยวง่ายๆนะจ๊ะทุกคนบางคนก็มักเทศแบบชิ้นกลมๆเนาะค่ะนี่ก็มักไผ่มักมันเนาะค่ะเนาะบ่ว่ากันจ้าสาวนุชตำแค่สามลูกนะจ๊ะทุกคนจ้ะแค่นี้ก็เยอะแล้วนะจ๊ะก็จะใส่ใส่มะเขือเทศไปก่อนเด้อทุกคนอันนี้เอาไว้ก่อนนะจ๊ะหมูยอก็เอาไว้ก่อนนะคะมะนาวจ้าสาวนุชบ่มักเปรี้ยวนะจ๊ะทุกคนจ้ะไม่ชอบเปรี้ยวนะจ๊ะนี่คือผงนัวเส้นลายแซ่บหลายเส้นหน่อยแซ่บหน่อยจ้านี่ก็คือน้ำตาลนะคะน้ำตาลก็จะประมาณนี้เด้อโอ๊ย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 อันนี้ก้อนกาแฟ <laughs> โอ๊ยมีหอดกาแฟจ้าเพิ่มอีกสักหน่อยนึงสามช้อนจ้าโคเล่โคเล่กันเลยจ้าทุกคนจ้าสาวนุชย่านเสียงลงไปข้างล่างแล้วค่ะอืมขนาดสาวนุชว่าไม่เห็ดเผ็ดเลยทุกคนจ้ามากเลยใส่หมูยอลงไปเลยจ้า โคเล่โคเล่เอาเลยจ้ะทุกคนจ้ะ ใส่ทัพพีโคเล่เอาเลยจ้ะเดี๋ยวหมูยอเขาจะละเอียด เอาทัพพีคนๆเอาเลยค่ะ สาวนุชขอเติมน้ำตาลจักหน่อยเนาะ คนมักหวานเนาะจ้ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ <laughs> คือสิว่าน้อยอย่างโน้ตมันมาน้อยแต่เดี๋ยวโน้ต มันมาน้อยแต่เดี๋ยวสาวนุชเป็นว่าจ้ะนี่จ้ะ นี่นะคะ ค่ะทุกคนสีสันเป็นแซ่บไหม ว่าว่าเผ็ดกับเผ็ดด้วยจ้ะทุกคน ไปกินน้ำกันกับสาวนุชได้เลยสดได้เลยจ้า ไปค่ะไปกินน้ำกันจ้าทุกคนจ้า ดูนะคะ จะไปกินน้ำกันกับสาวนุชในไลฟ์สดนะจ๊ะทุกคนจ้า ตำแตงหมูยอค่ะ ไปค่ะไปกิน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวนุชนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจสาวนุชในไลฟ์สดแล้วก็ทุกคลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากช่องสาวนุชพาเฮ็ดพาชิมด้วยนะคะ สวัสดีจ้า ไปเจอกันที่ไลฟ์สดนะคะทุกคน